สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งหลาย อืม โอ้ควันคัก เมื่อนี้อาทิตย์พรมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้องครับ อืม แบบบ้านๆ ต้มไก่ อืม คืออยากต้มไก่ ใส่บักนาว อ่า เอาแบบกลางๆ บ่เอาแบบขอบๆเพิ่นว่า เออบ่ใส่ปลาร้าเด้อเพิ่นว่าโอ้ควันคักพี่น้อง นี่ละไม่ปวก ไม่ปวกกินครับพี่น้องครับ เอาเอาเอาควันกะไร เคลียร์ควันก่อน เคลียร์ควันก่อน นี่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับ อืม อ่ะ ใส่พริกไปดิ อืม มันก็บ่ไปใส่เนาะ มันก็มาหาแต่ข่อยละควันนี่ก็ได้ เอ๊ะ อ่ะ นี่ พริกแห้งพี่น้องครับ อ่า พริกแห้ง พริกแห้งใส่ลงไปครับ ตำ ใส่กระเทียม อ่า ใบมะกรูดนะพี่น้องครับ อ่า น้ำกาให้มันเดือด อืม น้ำเย็นตัวนี้ บ่เดือดทั้งทีละ ใส่น้ำล้างครกไว้ก่อนพี่น้องครับ สำรองไว้ สำรองไว้ อ่า ต้มไก่พี่น้องครับ ว่าสิต้มปลา มันนี่เพิ่นบ่เอาพัดเอาปลาขึ้น เออวันพระนะเดี๋ยวไปดิ เออแปลว่าไก่มันหาซื้อได้ เออบ่ยาก ไก่บ่ยากเด้ แน่ พี่น้องครับ นี่ครับไก่ มี น่อง มีปีก มีหยังเขาแล้วก็มีเนื้อ เป็น ที่กระดูก อืม ไว้ก่อน โอ้ย เข้าตาคัก แสบตาเด้เพิ่นว่า โอ้บ่สิได้เงินเพิ่นนี่ยากพี่น้องครับ นี่ก็มีพี่น้องครับนี่ อันนี้เฮ็ดอิหยังบุดอก อืม เพิ่นซื้อมา <laughs> ข่อยก็บ่ฮู้จักเฮ็ดอิหยังดอก นี่ผักครับพี่น้องครับ อ่า ใส่ตะไคร้ก่อนพี่น้อง นี่ เอาแบบบ้านๆเลยนะพี่น้องครับ คิดจังมากไม่ กินก็แค่อยู่แล้วพี่น้องครับบ่ได้อยู่เพื่อกิน เนี่ยตะคันตะไคร้กันไปก่อนพี่น้องครับ อ่า ปั๊บ <coughs> โอ้โห กินพริก อืม หนาแรงมากพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ที่ยังก็หายากอยู่ อ่า พวกผักพวกมีนี่ก็ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ อืม อ่า ใส่ตะไคร้พี่น้องครับลงไปแล้วก็นี่ฮะหัวคา อืมใส่หัวคา เออบ่ได้ข่ากันเด้หัวข่าหัวข่านี่ หั่นลงไปพี่น้องครับหัวข่า ต้มแบบบ้านๆครับบ่ได้ใส่ปลาร้าเพิ่นบอก เออบ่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 อยากใส่ปลาร้าเด้อเพิ่นว่าบ่ใส่ปลาร้าเด้อเพิ่นว่า เดี๋ยวลงมาเลยพี่น้องครับ มับลงไป ข่ากับปลูกไว้ดอกครับแต่ก็เพิ่นให้มาเจ้เพิ่นใจดี เพิ่นก็ แถมมานี่ หั่นลงไป นี่ นี่ ข่าแก่พี่น้องครับต้องยากอยู่ อืม ลงไป อืม นี่ครับพี่น้องครับโอ้ มันบ่ได้เฮ็ด กันไวๆเลยพี่น้องครับนี่ นี่บางผู้บางคนก็พากันเฮ็ดมันก็ตัดต่อกันข่อยบ่ตัดต่อเนี่ยก็เบิ่งติดชิดจะละจองละตอน นี่ นี่ครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับใบมะกรูดนะฮะ ใส่บะลวดอืม เริ่มแล้วพี่น้องครับเริ่มใบยิกใบงอล่ะ แห้งแรง อ่ะ ยิกมันบะลวด หอมครับพี่น้องครับตัวนี้หอม